อยากเว้าสู่ฟัง สวัสดีค่ะ ทุกคน ฉันก็บ่ได้เอาหน้าออกมาเว้าโดนแล้วประมาณหลายเดือนแล้ว มื้อนี้ก็เลยไคจักหน่อยก็เลยอยากออกมาเว้า เพื่อนๆทุกคนที่เขามาฟัง เชื่อบ่ว่าไสยศาสตร์มีจริง แต่ว่าแต่ว่าตัวฉันนี่ก็เทิงเชื่อเทิงบ่เชื่อ แต่ว่าถ้าถ้าบ่เชื่อสามีเราเป็นหยังคือจั่งเป็นเป็นร้ายปานนี้ เบิ่งฉันจ่อย ฉันจ่อยคักบ่น้ำหนักลดไปสี่โล ทุกมื้อนี้บ่กล้าไปบ่กล้าไปเว้ากับผู้ใดบ่กล้าไปวัด ไปวัดก็ไปมื้อวันสำคัญไปบึดเดียวบ่กินข้าวแล้วก็สิกลับมา ถ้ามันผิดกฎก็สิลบออกเนาะ บัดทีนี้ยายก็บ่ได้เข้าไปเป็นกำลังใจให้พวกเพื่อนๆ เพราะว่ายายก็มีปัญหา บัดทีนี้ สามีสามีของของของฉันก็ก็ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานก็ไปเฮ็ดโดนแล้วล่ะก็บ่มีปัญหาอิหยัง เป็นหยังจั่งไปเฮ็ดงานว่าติ เพราะว่า อั่นก็บ่เป็นสามีคนแรกดอกเป็นสามีคนที่สอง ฉันก็มีลูกมีลูกชายสองคน เพิ่นก็มีลูกชายสองคน บัดนี้ลูกชายเพิ่นผู้ที่สองหั้นก็อายุสิบเก้าปีเป็นกะเทยเนาะ เขาก็เฮ็ดจัดฟันจัดหยัง เขาก็ใช้ได้ใช้เงินหลาย บัดนี้ถ้าอยู่กับเราจั่งซี้ เราก็มีอาชีพ ก็เดี๋ยวนี้มันก็เศรษฐกิจบ่ดีเนาะ ก็ไปขายขนมก็บ่พอสิได้ให้ลูกเพิ่นใช้จั่งซี้แหม ก็เลยเพิ่นเลยไปเฮ็ดงาน เพิ่นก็มีหน้าที่การงานดี เพิ่นก็เรียนจบสูง บัดทีนี้เพิ่นก็เลยไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานก็บ่มีปัญหาหยังบ่เคยมีปัญหาหยัง บัดนี้พอดีมันเลยหมดหมดงบประมาณทางนอก เพิ่นก็เลยได้มาอยู่ทางใน ได้ได้มาอยู่ทางทางทางในบ้านพักชลประทาน บัดทีนี้อยู่อยู่บ้านหลังเดียวกันกับเจ้านาย บัดนี้เสาร์อาทิตย์เจ้านายก็สิกลับบ้านไปนอนไปนอนบ้าน ไปนอนบ้านกับกับลูกกับเมียเขาเจ้า บัดนี้สามีของฉันนี่ก็ได้นอนบ้านพักคนเดียว บัดนี้ก็สิเหงา เหงาก็เลยเล่นเฟซ เล่นเฟซแล้วบัดนี้เลยไปพ้อไปพ้อผู้หญิงที่เขาลงหาคู่ ที่เขาลงหาคู่ลงเพื่อนคุยลงเพื่อนนอน บัดทีนี้ บัดนี้ เอ ไอ นี่ก็ดีอย่างเสียอย่าง ถ้าเฮ็ดไปในทางเกิดประโยชน์ก็เกิดประโยชน์ เฮ็ดไปนำในทางที่ที่ที่บ่เกิดประโยชน์ก็เฮ็ดให้ครอบครัวเขาแตกแยก บัดทีนี้ บัดทีนี้ก็คนคนที่คนที่มา คนที่มา อั่น รู้จักกับกับสามีของฉันนี่ก็ก็บ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใด บ่รู้ว่าสาวจริงหรือหรือหรือว่าคนคนแก่ก็บ่รู้ แต่ว่าเขาส่งรูปมาอย่างงามเลย บัดทีนี้ แต่ว่าที่ที่ที่รู้ๆนั่น ที่รู้ๆหั้นที่ที่เขาโทรมาหาฉันนี่เขาอายุหกสิบเจ็ดปี เขาอายุหกสิบเจ็ดปี โทรมาหาฉันนี่เทื่อละสิบเจ็ดสิบแปดนาที ลางเทื่อก็ส่งข้อความมาด่ากันมาเยาะเย้ยเรา บัดทีนี้ ทีนี้ เขาก็คบกันได้ประมาณแปดเดือน พอดี ประมาณกรกฎาสิงหา พอดี พอดีเดือนกรกฎา เดือนกรกฎาที่แล้วมาที่ผ่านมา พวกเพื่อนๆที่ทำงานล่ะ เขาก็เลยโทรมาบอก โทรมาบอกฉันล่ะ ว่าสามีกลับบ้านเบิ่งเบิ่งแชตสามีจักเทื่อบ่ เราก็เลยว่าบ่ บัดทีนี้เราก็เลยเบิ่งบัดทีนี้ เบิ่งแล้วบัดนี้ ก็เลยพ้อว่าเพิ่นลบออกเบิดเลยแชตน่ะ บ่เคยบ่เคยลบก็ก็ลบจั่งซี้แหม บัดทีนี้ บัดทีนี้ปันปันไป ไปทีแรกเนาะ เงินเดือนเพิ่นก็หมื่นกว่านี่ล่ะหมื่นกว่า เพิ่นก็แบ่งให้เราห้าพัน ให้ลูกห้าพัน แล้วก็เพิ่นก็จ่งไว้ใช้นำ บัดนี้อยู่ไปอยู่มา อยู่ไปอยู่มาให้เราสามพัน อยู่ไปอยู่มาให้เราพันห้า อยู่ไปอยู่มาบ่ให้เรา อยู่ไปอยู่มาให้เราพันเดียว บัดทีนี้ บัดทีนี้ ตอนนั้นเราเราขายเราขายทุเรียนเนาะเราขายทุเรียน เพิ่นมาครั้งล่าสุด เพิ่นสิมาครั้งล่าสุดสองครั้ง ที่ที่ตอนเราไลฟ์สด ทีนี้ เพิ่นมาถ่ายรูปคู่กับเราเพิ่นก็บ่ยิ้มเดะ เพิ่นก็บ่ยิ้ม เพราะว่า เพราะว่า อั่น คนคนคนที่ อั่น ผู้สาวเพิ่นน่ะ แฟนเพิ่นน่ะ แบบว่า อั่น คนสิมันสิมีการต้มตุ๋นกันเนาะ เขาสิโทรมาคุยก่อนอันดับแรก โทรมาคุย บัดนี้สามีฉันนี่ก็เป็นคนธรรมะธัมโม เป็นคนดี เป็นคนมักเฮ็ดโรงทาน เป็นคนเชื่อไสยศาสตร์ เป็นคนเชื่อเรื่องชาติหน้า ชาติชาติชาติหน้า แล้วเป็นเป็นคนเชื่อในในในชาติเมื่อก่อน ชาติที่ผ่านมา สามีฉันเลาเป็นคนเชื่อแบบนั้น เป็นคนบ่ขัดใจคน เป็นคนดีคัก บัดทีนี้ก็สิคุยกัน คุยกันจนว่าเขารู้จักนิสัยสามีฉันล่ะว่าเป็นคนจั่งใด บัดนี้เขาก็เลยบอกว่า เขานี่เป็นคนบุญ คนธรรมะธัมโม คนเฮ็ดโรงทาน บัดทีนี้ อันที่ที่คุยกันทีแรกเป็นลูกสาวเขาเดะ ลูกสาวเขาอั่นอาอายุยี่สิบแปดปี แต่ว่าสามีฉันนั่นอาอายุ อายุห้าสิบเก้าปี บัดทีนี้ บัดทีนี้ที่จริงหั้นผู้ใดคือกันเดะ ผู้ใดพวกเพื่อนเพิ่นลูกเพิ่นฉันคือกัน อยากคุยกับลูกสาวที่ว่าชื่อว่าหล้าหล้า อีหล้าอีหล้าน่ะ อายุยี่สิบแปดปีบ่เคยได้คุยจักเที่ย โทรไปยามใดก็พ้อแต่ผู้เฒ่าเฒ่านี่ล่ะ ผู้อายุหกสิบเจ็ดปีนี่ล่ะ บัดทีนี้ผู้ใดก็ลงความเห็นว่า เขาเอาภาพ เอ ไอ มาหลอกมาหลอกเพิ่น แบบว่าเขารู้จักแล้วว่าว่าสามีฉันนี่เป็นคนเป็นคนเชื่อในชาติก่อน บัดนี้เขาก็เลย เขาก็เลยขอ ขอวันเดือนปีเกิด ของสามีฉันนี่ ขอวันเดือนปีเกิดของสามีฉันนี่สามีฉันก็ส่งให้เขา เขาเขาเลยดูให้ ดู ภาษาอีสานเขาเอิ้นดูหมอเนาะ ภาษากลางก็สิเอิ้นว่า อิหยังฉันก็บ่รู้ดูตำรา ตำราอิหยังดูดูประมาณนี้ล่ะดูดวง บัดบัดทีนี้ เขาก็เลยดูดวงดูดวงให้สามีฉัน ว่านี่ ว่าสามีฉันนี่เป็นเป็นผัวเป็นสามีของลูกสาวเขาหั้นมาสองภพสองชาติแล้ว บัดนี้ลูกสาวเขาบ่ยอมเอาผัว ฮักฮักแต่ผัวผู้เดียวฮักแต่ตาปรีชาสามีฉันนี่ผู้เดียว รอรอคนเดียวบัดนี้มาตามหานี่ฮอดชาติที่สาม ก็เลยมาเล่นเฟซนี่ก็เลยมาพ้อมาพ้อแล้วจำได้ จำได้ว่าสองชาติที่แล้วมา สามีฉันนี่ก็เคยไปทำลายเขาจนจนเสียชีวิต แล้วก็ทำลายลูกในท้องแล้วก็ทำลายผัวเขาพร้อมอิหยังประมาณจั่งซี้ล่ะ บัดนี้สามีฉันนี่ ก็เลยเชื่อเชื่อเขา เชื่อเขาบัดนี้ เชื่อคักเชื่อแน่ เชื่อจน เชื่อจนบ่ลืมหูลืมตาพู้นล่ะ บัดนี้ จนส่งเงินไปไปให้เขาแบบว่าไปทดแทนที่เจ้าของเคยทำลายเขาแต่ชาติก่อน บัดทีนี้ บัดทีนี้ก็เลยมาบอกกับฉันว่า อั่นเฒ่าเอ้ย เฮาอั่นเว้นวรรคกันจักหว่างจักคราวให้ข้อยไปใช้กรรมใช้เวรก่อนเด้อเฒ่า บุญมาวาสนามีข้อยสิกลับมาอยู่นำเจ้าคือเก่าหั้นล่ะให้ให้ข้อยขอไปไปใช้กรรมใช้เวรชาติก่อนข้อยทำลายเขาสองชาติแล้วว่าซั้น บัดนี้เราก็เลยว่าบ่ยอม เราก็เลยบ่ยอม เราก็ ไปตาม ไปตามรังควานเขาสองเทื่อ บัดนี้ เรารู้แล้วว่าจั่งใดเขาเขาก็ไปทางนั้นหลายแล้วล่ะบัดแต่ว่าฉันนั่นทำใจบ่ได้บัดทีนี้ ฉันฉันทำใจบ่ได้เพราะว่า มันมันบ่เคยมีเรื่อง บ่เคยมีเรื่องผิดผิดใจกันมาก่อนเคยผิดเรื่องใจกันมาก่อนเพียงแต่ว่าสามีเราไปเฮ็ดงานซื่อซื่อ บัดทีนี้ บัดทีนี้ ทีนี้ เราเราก็เลย เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ก็เลยไปหาหมอไปหาหมอไสยศาสตร์ ไปหาคนแรก ก็บ่ได้ผล ก็หมดเงินบ่หลายปานใด ไปหาผู้ที่สองนี่หมดเงินหลาย หมดเงินหลาย แต่ว่าไทบ้านไทบ้านของฉันนี่บ่รู้จักคน แต่ว่าพวกพี่น้องสามีเขาเจ้ารู้ ว่าก็เว้าสู่สามี ก็เว้าสู่พี่น้องสามีฟัง พี่น้องสามีเลยถามว่าหมดเงินหลายปานใดเราเลยว่า ส่ำขายข้าวปีหนึ่งนี่ล่ะเราว่าจั่งซี้ล่ะ หมดหมดหลายอีหลีหมดเงินหลายอีหลี หมอไสยศาสตร์คนนี้ รู้จักกันมาได้แปดปี เพื่อนเพื่อนแนะนำ บัดทีนี้โอ้บ่แม่นแปดปีแหมรู้จักกันเดือนกุมภา รู้จักกันเดือนเดือนเดือนกุมภาปี ปีปีนำเรานี่ล่ะรู้จักกันเดือนปีนำเรานี่ล่ะ กุมภารู้จักกันเดือนกุมภา บัดทีนี้เขาก็เลยแนะนำผู้รู้จักกันเดือนกุมภานี่เขาเลยแนะนำให้เราไปหาหมอไสยศาสตร์เขาว่าเขาได้ผลแล้วผู้ใดผู้ใดก็ได้ได้ผลมาแล้ว บัดนี้เพิ่นก็เลยเรียกเอา เรียกเอา เรียกเอาเงินนี่ล่ะเรียกเอาค่าครูค่าคายเรียกเอาเงินนี่ล่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเฮ็ดให้สามีเรากลับบ้านในในเจ็ดวัน บัดทีนี้เราก็เลยเชื่อ เราก็เลยยอมเสียเงิน เสียเงิน บัดทีนี้ ก็ก็บ่เห็นผล โทรไปเราโทรไปนำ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 ก็บัดนี้ก็ว่าเราเบิดกำลังใจแล้วหมดกำลังใจสิเฮ็ดอิหยังทั้งสิ้นกินข้าวบ่ได้นอนบ่หลับ เพิ่นก็เลยว่าถ้าเราถ้าเราใจบ่แข็งพอ มันก็สิบ่มีฤทธิ์มีเดชมันก็เบิดส่ำนั้นล่ะเขาเจ้าว่ามันก็เบิดส่ำนั้นล่ะเราต้องใจแข็ง เราอ่อนแอบ่ได้ให้เราเฮ็ดใจแข็ง บัดนี้ ถ้าเขาบ่กลับมาเพิ่นเลยว่า สิพาเรานี่ไปเอาผ้าถุงผ้าถุงของแม่เลานี่ไปคลุมหัวเลาแล้วก็เอาน้ำมนต์ไปให้เลากินถ้าบ่กินก็สิลดลงฉันก็เลยว่าฉันบ่ไปดอกถ้ามันดีนั่นสิบมื้อแรกคือจั่งเจ้าว่านี่มันมันดีแล้วบ่ต้องไปมันอายคน ถ้าไปแล้วเอาน้ำมนต์ไปให้เขากินไปไปราดหัวเขาเอาศีลไปคลุมหัวเขา ถ้าถ้าเขาบ่คืนมามันเป็นตาอยากอายคนฉันก็เลยบ่ไป บัดนี้ฉันก็เลยมามาเฮ็ดอีกมาเฮ็ดอีกหมอที่สาม มามาเฮ็ดอีกหมอที่สามนี่ก็เพิ่นก็บ่เรียกร้องเอาเงินเพิ่นก็แล้วแต่สิให้จั่งซี้นะ เสียงรถ เสียงเสียงรถอยู่ใกล้ใกล้บ้านล่ะมันดัง บัดทีนี้ก็ก็คือจักหน่อยกับกระพึ่งกระพึ่งเฮ็ดมาพู้นเบิ่งฝ้ายผูกแขนฉันดู ฝ้ายผูกแขนฉัน แบบว่า เคย เคยเว้ากันไว้เพิ่นเป็นคนดีอีหลีสามีผู้นี้เป็นคนดี พ่อแม่พี่น้องฉันก็รักเพิ่นเดะฉันก็รักเพิ่นเฮ็ดดีนำเราซุอย่างซุแนวเฮ็ดดีเป็นคนใจเย็น บัดทีนี้ มันมีอะไรอันหลายอย่าง พอดีไปฟัง ผู้ใดก็ว่า ผู้ใดผู้ใดก็ว่าถิ้มไปเลยหาเอาใหม่ก็ซั้นอยู่กับลูกกับหลานอยู่ผู้เดียว ถ้าเขาบ่รักเราแล้วอย่าอย่าไปอย่าไปเสียเงินญ้อนเขาบ่ต้องไปบ่ต้องไปง้อบ่ต้องโทรบ่ต้องไปอิหยัง ทีนี้ เราก็ เราก็ คนคนนั้น มันบ่แม่นเราเนาะ ผู้ใดบ่แม่นบ่แม่นฉันบ่รู้บ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดมันแค้นส่ำใด มันมันมีมือที่สาม บัดทีนี้ บัดทีนี้สมมุติว่า สมมุติว่าสามีเราไปเราไปเฮ็ดงานเนาะ สมมุติว่าสามีเราไปนอกใจไปมีเมียน้อยไปมีคนอื่นจั่งซี้ ไปมีเมียคนอื่นถ้าเรารู้จั่งซี้เราว่าเออบ่เป็นหยังดอก อั่น ไปก็มีก็มีโลดจั่งซี้นะ บัดทีนี้ของเรานี่มันกรณีนี้คือจั่งว่าคนที่สามนี่ เขาเขาสิส่งข้อความเขาสิโทรมามาเยาะเย้ยเรา เวลาเราลงคลิปลงอิหยังไปจั่งซี้ สมมุติว่าเราลงคลิป อั่น ลงคลิป อั่น ลงคลิป อั่น หน้าไม่ตรงปก สาวบุรีรัมย์หน้าไม่ตรงปกแม่นบ่เราลงคลิป บัดนี้เราเราก็สิเขียนคอนเทนต์ว่า อั่นไปถึงแล้วอ้วนเตี้ยอะไรเราก็เลยไม่ชอบจั่งซี้แหม บัดนี้เขาก็แคปแคปคลิปเรานี่ไปให้สามีเราเบิ่งว่าเรานี่ไปคบ ไปคบ ไปคบผู้ชาย เราเราก็เลยส่งข้อความไปว่ามันเป็นคอนเทนต์ มันเป็นคอนเทนต์เราก็ว่าจั่งซี้ ถ้าลงคลิปจั่งซี้ไปมันก็ได้ยอดวิวหลาย มันมันอิหยังอิหยังมันก็สิหาเรื่องใส่เราหลายอันหลายแนวประมาณหลายอันหลายแนว หลายหลายอันหลายแนว ทุกมื้อทุกวัน ถ้าเราถ้าเราบล็อกเขาไปแล้ว เขาก็เอาเอาอื่นมาเบิ่งเราคือเก่า เพราะว่าของเรามันเปิดสาธารณะ เขาเขารู้จักชื่ออีหลีเรา เขาก็มาเบิ่งมาเบิ่งคลิปเราคือเก่า คลิปสั้นคลิปยาวเขาก็มาเบิ่งคลิปเรา แล้วเขาก็ไปเว้าสู่สามีเราฟังจั่งซี้นะ มันมีเรื่องสลับซับซ้อนหลายกว่านี้หลายคักหลายแน่ ยายจุ้ยก็เลยบ่ได้บ่ได้เข้าไปหาเพื่อน มีอีกหลายหลายเรื่องที่ที่ยายจุ้ยสิเล่าสู่ฟัง มื้อนี้มื้อวานนี้ยายจุ้ยไปเกี่ยวข้าวมื้อนี้บ่ได้ไป เพราะว่ายายจุ้ยไปเกี่ยวข้าวลุยน้ำบัดทีนี้หว่างหว่างมื้อวันพฤหัสยายจุ้ยเหยียบตะปู เหยียบตะปูแล้วบัดทีนี้ ก็เลยย้านน้ำมันเข้ามันมันเข้ามันเข้าเท้า มื้อนี้มันมันมีน้ำหลายยายจุ้ยก็เลยบ่ไปยายจุ้ยก็เลยก็เลยอยู่บ้าน มีเรื่องอิหยังมื้อมื้อใหม่ยายจุ้ยจั่งสิเว้าสู่ฟังอีก มันเป็นเรื่องเชื่อส่วนบุคคลสำหรับยายจุ้ยนี่ก็ ถูกต้มมาแล้วสองสองรายการ นี่รายการที่สาม ยายจุ้ยก็ก็คืออยู่งวดนี้คือคือคืออยู่ เพราะว่าเราก็เพิ่งไปเฮ็ดเฮ็ดนี่เพิ่นก็ฝ้ายผูกแขนให้ เพิ่นเพิ่นก็ แบบว่าเพิ่นเพิ่นบ่กล้าคอมเมนต์คลิปเราเดะบ่กล้าคอมเมนต์ เพราะว่าอีอีนั่นมันบอกไว้ว่าถ้าเรายังคอมเมนต์คลิปกันอยู่นี่เราสิมีอันเป็นไปบัดนี้สามีเราก็เชื่อจั่งซี้แหม บัดนี้ พอดีไปเฮ็ดกับหมอคนนี้สามี สามีไปเบิ่งคลิปเราปุ๊บแล้วก็คอมเมนต์ แล้วแล้วแล้วก็แล้วก็ลบคอมเมนต์เพิ่นออก ลบคอมเมนต์เพิ่นออกแล้วบัดนี้ก็สิแคป แชตมาหาเราว่า เบิ่งแล้วจั่งซี้แหมเบิ่งเบิ่งแล้วเราก็รู้ว่าเพิ่นเบิ่งแล้วเราก็ดีใจแล้วเพิ่นก็ลบออกเลย เพิ่นก็ลบแชตออกเลย แบบว่า คือจั่งหมอหมอคนที่สามนี่คือจั่งว่าสิดีอยู่หั้นนะ สิดีอยู่สามีเรากลับมาเบิ่งคลิปเรา แล้วก็มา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  มาโทรหาเราเที่ยหนึ่งแล้วบัดนี้มื้อสุดท้ายมื้อก่อนนี่ มื้อก่อนนี่ เราเราไปหาหมอมื้อแรกเนาะเราเลยบอกเพิ่นว่า เที่ยงสี่สิบนาทีเราสิโทรหาสามีเราได้บ่เราเลยว่าจั่งซี้ บัดทีนี้เพิ่นเลยว่าได้ บัดนี้หมอผู้เก่าเพิ่นว่าบ่ได้เดะต้องครบเจ็ดมื้อซะก่อนจั่งโทรว่าซั้น บัดนี้ ก็เลยถามหมอถามหมอผู้ไปเฮ็ดผู้ที่สามว่า ฉันสิโทรหาสามีฉันได้บ่มื้อนี้ บัดนี้เพิ่นเลยว่าโทรได้บัดนี้ฉันเลยย้านความผิดหวังบัดทีนี้ ฉันฉันเลยบ่กล้าโทรโดยตรงฉันเลยโทรหาเจ้านาย ว่า อั่น ให้ให้ฉันขอเว้ากับสามีแหน่บอกสามีรับโทรศัพท์แหน่ถ้าเราโทรไปเพิ่นสิบ่รับจั่งซี้แหมบัดนี้เจ้านายก็เลยก็เลยให้สามีเรารับ ก็ก็เลยได้คุยกันได้คุยกันเที่ยหนึ่ง บัดนี้เที่ยที่สอง ฉันว่าจั่งซี้ อั่นเจ้านายฉันขอคุยกับสามีเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแล้วฉันสิบ่โทรมาอีก เพราะว่าต่อไปนี้ฉันยอมแล้วฉันฉันสิทำใจ เพราะว่าฉันตามไปฉันก็หมดเงินหมดทองฉันก็เสียสุขภาพ ฉันก็เลยสิ สิบ่โทรไปอีกสิขอเว้าครั้งสุดท้าย บัดทีนี้เราก็เลยได้เว้ากับสามี ได้เว้ากันครั้งสุดท้าย บัดนี้ ได้เว้าแล้วบัดทีนี้ มื้อวานนี้ มื้อก่อนมื้อวานนี้สามีเลยโทรมาหาเรา ก็คุยกันก็ก็ทรงดีขึ้นอยู่ เดี๋ยวมื้อมื้อใหม่มื้อใหม่ฉันสิมาเว้าสู่ฟังว่ามันสิเหตุการณ์เป็นจั่งใดต่อไป สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ